อยู่กันต่อครับกับข่าวเที่ยงรอบกรุงนะครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารรอบรั้วกรุงเทพมหานครครับ
มาดูภารกิจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเรียบร้อยจุดพักรอคอยและจุดลงทะเบียนผู้พักค้างคืนพร้อมให้กำลังใจประชาชนที่เข้าคิวรอเพื่อเข้ากราบถวายพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนางสาวตรีดาวอภัยวงศ์โฆษกของกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยจุดพักรอคอยที่มีประชาชนมาเข้าคิวเพื่อเข้ากราบถวายพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โดยได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และประชาชนตลอดจนผู้สูงอายุที่มาเข้าคิวรอเข้าพระบรมมหาราชวัง รวมถึงการตรวจสอบเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างจุดเปลี่ยนรองเท้าจุดเปลี่ยนเสื้อผ้าที่มีประชาชนเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะยังได้ตรวจเยี่ยมจุดลงทะเบียนผู้พักค้างคืนซึ่งกรุงเทพมหานครได้จัดเตรียมที่พักไว้ฟรีรองรับประชาชนที่จะเข้าร่วมแสดงความอาลัยพระบรมศพไว้3แห่งได้แก่ 1 สนามหลวงเปิดให้พักได้ตลอด 24 ชั่วโมง 2 อาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นในพื้นที่เขตดินแดงซึ่งรองรับประชาชนได้ 500-600 คน อนุญาตให้พักชั่วคราว 5-6 คืน และ 3 สนามม้านางเลิ้งราชตินามัยสมาคมซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับกรุงเทพมหานครก็มีการเตรียมจัดเก้าอี้พับขนาดเล็กและรถกอล์ฟให้บริการประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและหญิงที่ตั้งครรภ์ครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึงการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า ล่าสุดนี้ทางกรุงเทพมหานครได้ประสานงานไปยังบริษัท SCG เพื่อจัดสร้างห้องน้ำบริการประชาชน โดยบริษัท SCG นั้นจะมีการสร้างห้องน้ำอำนวยความสะดวกซึ่งสามารถใช้ได้แล้ว 2 ยูนิตภายในสนามหลวงตรงข้ามวัดมหาธาตุ และในวันนี้จะมีการสร้างเพิ่มอีก1แห่งบริเวณข้ามกองสลากกินแบ่งรัฐบาลใกล้กับโรงแรมรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้ครับได้สั่งให้ทางกรุงเทพมหานครจัดหาเก้าอี้พับขนาดเล็ก 200 ชุดเพื่อบริการประชาชนไว้บริการประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและหญิงที่ตั้งครรภ์ เพื่อไว้ใช้นั่งระหว่างรอเข้าสักการะ และคืนที่บริเวณประตูวิเศษชัยศรีพร้อมทั้งจัดรถกอล์ฟจำนวนหนึ่งไว้ให้บริการกับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ด้วยครับ
ส่วนในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะทางรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจราจรค่ะเตรียมจะเปิดให้รถทัวร์ท่องเที่ยวนั้นสามารถจะจอดรับส่งนักท่องเที่ยวได้บริเวณสนามม้านางเลิ้งเพื่อเป็นการลดผลกระทบปัญหาด้านการจราจรค่ะ พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจราจรกล่าวว่าตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2559 เป็นต้นไปจะมีการเปิดพระบรมมหาราชวังให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมได้ตามปกติในจุดที่เปิดเข้าชมได้ ดังนั้นทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจจราจรจึงได้วางแผนจัดการจราจร รองรับรถทัวร์ของนักท่องเที่ยวเพื่อลดผลกระทบด้านการจราจร เนื่องจากหากมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมประกอบกับจำนวนของประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาแสดงความอาลัยพระบรมศพจะส่งผลต่อปริมาณการจราจรเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เบื้องต้นได้มีการประชุมหารือร่วมกับทางสน.พื้นที่ที่รับผิดชอบและวางแผนร่วมกันเพื่อรองรับรถทัวร์ของนักท่องเที่ยว ทั้งนี้นะคะในที่ประชุมได้สรุปแผนการจัดการจราจรโดยกำหนดจุดจอดรถรับส่งนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป รถทัวร์จะต้องเข้ามาส่งนักท่องเที่ยวที่บริเวณสะพานช้างโรงสีและนักท่องเที่ยวจะต้องเดินเท้าเข้าไปยังพื้นที่สนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง สำหรับสถานที่จอดรถเพื่อจะรอรับนักท่องเที่ยวทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เตรียมที่จอดรถไว้บริเวณของสนามม้านางเลิ้ง ซึ่งจะให้จอดได้เฉพาะรถทัวร์เท่านั้นสามารถรับรถได้ประมาณ 400 คัน และคาดว่าจะเพียงพอต่อจำนวนของรถทัวร์ที่นำนักท่องเที่ยวเข้ามา อย่างไรก็ตามนะคะแผนเบื้องต้นนั้นจะเริ่มทดลองใช้ก่อนเพื่อพิจารณาดูว่าสามารถลดปัญหาการจราจรได้หรือไม่ก่อนที่จะมีการปรับแผนเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศกิจของทางกรุงเทพมหานครมีการกวดขันพร้อมทำความเข้าใจกับกลุ่มวินรถจักรยานยนต์หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลังถูกร้องเรียนว่ามีการเก็บค่าโดยสารเกินราคาครับ บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เจ้าหน้าที่เทศกิจของทางกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ทหารร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบภายหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่า มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเรียกค่าโดยสารเกินราคา ด้านนายชาลีมั่นแน่หัวหน้าฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตพระนครเปิดเผยว่า สืบเนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากร้องเรียนว่ามีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรียกค่าโดยสารเกินราคา เช่นขึ้นรถจากหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าคิดเงินในราคา200 บาท ทั้งนี้ครับรถจักรยานยนต์ที่อาสารับส่งคนบริเวณโดยรอบสนามหลวงนั้นจะต้องเป็นวินอาสาซึ่งจะมีการลงทะเบียนไว้ หากพบว่าไม่ใช่วินอาสาทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการถ่ายรูปทะเบียนรถจักรยานยนต์เสื้อวินจักรยานยนต์และจะตรวจสอบไปยังวินต่างๆเพื่อทำการยึดเสื้อดังกล่าว หากวินจักรยานยนต์คันใดไม่ทำตาม ก็จะนำตัวไปที่กองอำนวยการร่วม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หากผู้ใดต้องการเป็นวินรถจักรยานยนต์อาสา สามารถเข้ามาลงทะเบียนได้ครับที่กองอำนวยการ และจะได้รับใบจากศูนย์ประสานงานอาสาสมัครครับ
ด้านสำนักงานเขตหลักสี่นะคะจัดการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงหลังจากที่มีประชาชนร้องเรียนเข้ามาถึงความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ นายสมศักดิ์ชาติสุขสิริเดชผู้อำนวยการเขตหลักสี่เปิดเผยว่าทางสำนักงานเขตได้จัดการประชุมรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาและผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตในพื้นที่เขตหลักสี่รวมถึงหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจากโครงการดังกล่าว เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่พักอาศัยในพื้นที่และผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจรผ่านถนนกำแพงเพชร 6 หรือว่าถนนโรโคโรดซึ่งเป็นเส้นทางการก่อสร้างรถไฟฟ้าอาทิปัญหาการจัดการจราจรถนนเป็นหลุมบ่อดินโคลนจากการก่อสร้างน้ำท่วมขังไฟฟ้าส่องสว่างความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดเก็บวัสดุก่อสร้างเป็นต้น โดยผู้เข้าร่วมการประชุมนั้นประกอบด้วยผู้แทนจากบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์วัดหลักสี่พระอารามหลวง IT Square สถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง ซึ่งจากการหารือเบื้องต้นนะคะบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนในฐานะที่เป็นผู้รับสัมปทานของโครงการจะแก้ไขปัญหาในส่วนที่สามารถดำเนินการได้ในทันทีเช่นการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์บอกรายละเอียดของโครงการแผนการดำเนินงานป้ายบอกเส้นทางเลี่ยงป้ายการจราจรและป้ายเตือนเขตก่อสร้างถนนเป็นหลุมบ่อไฟฟ้าส่องสว่าง อีกทั้งจะกำชับเรื่องการจอดรถของโครงการให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่กีดขวางทางสัญจร รวมถึงจะมีการประสานการปฏิบัติงานระหว่างเจ้าหน้าที่โครงการตำรวจและสำนักงานเขตหลักสี่อย่างใกล้ชิด เพื่อติดต่อประสานงานและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างทันท่วงที พร้อมกันนี้นะคะทางบริษัทจะนำข้อหารือต่างๆเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารชุดใหญ่อย่างเร่งด่วนเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันรวมถึงการแก้ไขปัญหาและผลกระทบที่เกิดจากโครงการก่อสร้างเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนรวมถึงแจ้งรายละเอียดแผนการดำเนินงานและเร่งรัดการก่อสร้างเพื่อคืนพื้นผิวการจราจรแก่ประชาชนโดยเร็วที่สุด ทางนี้นะคะจะมีการประชุมหารือร่วมกันอีกครั้งเพื่อสรุปมาตรการและการแก้ไขปัญหาในการประชุมวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ทางนี้ก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ